อันนี้คือตัวเฮี้ยครับ เพื่อนๆเห็นตัวเชี่ยไหมครับ <laughs> คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า โทรศัพท์มือถือโซเชียลมีเดียเนี่ย มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราไปแล้ว มันปฏิเสธไม่ได้เลยใช่ไหมครับ แต่คุณเคยสังเกตไหม ว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเรา มากเกินไปหรือเปล่า ช่วงที่ผ่านมาสองปีมาเนี่ยครับผม ผมลด การเล่นโซเชียลมีเดียลงและลดการเล่นโทรศัพท์ลงเนี่ย ใช้วันหนึ่งตกประมาณสามชั่วโมง เฉลี่ยนะครับ ผมรู้สึกว่าชีวิตผมเนี่ยค่อนข้างมี พัฒนาการไปในทางที่ดีขึ้น คุณอาจจะคิดว่าการเล่นโทรศัพท์มือถือการเล่นโซเชียลมีเดียในแต่ละวันในชีวิตประจำวันของคุณอ่ะ มันเป็นเรื่อง ปกติ แต่ปกติ กับความเคยชิน คุณต้องแยกตรงนี้ออกกันให้ได้นะครับ บางครั้งเนี่ยคุณคิดว่ามันปกติ แต่จริงๆแล้วอ่ะมันคือแค่ความเคยชิน แล้วทำไมอ่ะบางคนก็อาจจะคิดว่าอ้าวแล้วฉันเล่นโทรศัพท์ ตลอดทั้งวันใช้โทรศัพท์สมาร์ทโฟนตลอดทั้งวันและมันเป็นอะไรในชีวิต คุณเคยลองสังเกตแบบนี้ไหม คุณจดจ่อกับบางสิ่งบางอย่าง นานๆไม่ค่อยได้ คุณทำอะไรบางสิ่งบางอย่างคุณต้องทำควบคู่กัน อย่างเช่นทุกวันนี้ คุณกินข้าวคุณก็จะต้องเล่นโทรศัพท์ไปด้วย บางครั้งทำงานเอง ก็เล่นโทรศัพท์ไปด้วย หรือบางครั้งเนี่ยเราตื่นนอนมาสิ่งแรกที่เราจะจับเลยก็คือโทรศัพท์มือถือ เราอยู่กับสิ่งนี้นานเกินไป สิ่งเหล่านี้มันอยู่กับคุณตั้งแต่คุณคนลองสังเกตนะ ตื่นนอนคุณก็จับ ก่อนนอนคุณก็จับ และสังเกตไหมว่าเวลาคุณดูคลิปอะไรต่างๆเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าคุณดูได้ไม่นานดูห้านาทีเนี่ยใจจะขาดแล้วหรือบางทีเราเปิด YouTube มาเจอโฆษณาอะไรหนึ่งโฆษณาแค่สิบห้าวิเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าคุณรออะไรไม่ได้เลย สิ่งเหล่านี้มันทำให้คุณความอดทนของคุณอ่ะมันต่ำลงเรื่อยๆคุณจะรู้สึกคุณอดทนกับสิ่งอะไรไม่ได้นานขึ้น คุณนึกถึงสมัยตอนคุณยังเป็นเด็ก ผมจำได้เลยส่วนตัวผมเนี่ยตอนเป็นเด็กผมเปิดช่องเก้าการ์ตูนมา ผมดูการ์ตูนเรื่องนึงเนี่ย ผมก็นั่งดูอยู่อย่างนั้นอะเฉยๆโดยที่ไม่ทำอะไรไปด้วยโฆษณามาก็นั่งรอได้โฆษณาเนี่ยผมจำได้เลยประมาณเกือบสิบนาทีก็นั่งรอดูได้โดยรู้สึกว่ามันอดทนรอได้แต่เดี๋ยวนี้ โฆษณาแค่สิบห้าวิคุณยังรู้สึกรอไม่ได้เลย คุณเวลาจะไป ซื้อของ ตามร้านสะดวกซื้อเวลาต่อคิวคุณก็ต้องเล่นโทรศัพท์ เวลารอ บี ที เอส หรือเดินไปไหนมาไหนคุณก็ต้องเล่นโทรศัพท์ โฟกัสของคุณน่ะกำลังไปจดจ่ออยู่กับบางสิ่งบางอย่างแต่ไม่ได้จดจ่ออยู่กับณปัจจุบัน สิ่งเหล่านี้มันทำให้สมาธิของคุณค่อยๆถอยลงถอยลงถอยลงเรื่อยๆ คุณอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องปกติคนสมัยนี้คนส่วนใหญ่ก็ทำกัน แต่ไอ้ปกติที่ผมบอกตอนนั้นน่ะ มันเป็นแค่ความเคยชินครับ มันไม่ใช่เรื่องปกติ เพราะ คุณรู้ไหมว่าส่วนใหญ่คนเราเนี่ยสมาธิสั้นลงและสุขภาพจิตเสียลงเพราะโทรศัพท์และโซเชียลมีเดีย วันนี้ผมจะสรุปมาเป็นข้อๆว่าสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่ผมหยุด เล่นโซเชียลมีเดีย ไม่ใช่ไม่ใช่คำว่าหยุดดีกว่าใช้คำว่าผมลดลงดีกว่า จากที่เมื่อก่อนผมเล่นโทรศัพท์วันหนึ่งเฉลี่ยวันละแปดชั่วโมง อยู่กับโซเชียลมีเดียอย่างละ สองถึงสาม ชั่วโมงเลยต่อวัน ทุกวันนี้ผมลดลงเหลือวันละไม่เกินหนึ่งชั่วโมงและใช้โทรศัพท์รวมๆแค่สามชั่วโมง ผมรู้สึกได้เลยว่าสมาธิผมค่อยๆกลับคืนมา ข้อหนึ่งเนี่ย โซเชียลมีเดียทำให้สมาธิเราลดลงทำให้ลดลงยังไง คุณเคยนั่งสังเกตตัวเองไหมครับว่าเวลาคุณ นั่งกินข้าวอยู่ คุณก็ต้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเล่นไปด้วยคุณไม่สามารถจดจ่ออยู่กับการกินได้ ทั้งๆที่เมื่อก่อนเราทำได้คุณอาจจะรู้สึกว่าเอ้าก็มันแก้เบื่อ ใช่ครับคุณชินกับการใช้โทรศัพท์แก้เบื่อ คุณทำงานอยู่คุณก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเล่น แต่คุณสังเกตไหมว่าประสิทธิภาพในการทำงานของคุณอ่ะมันลดลง และถ้าประสิทธิภาพในการทำงานมันลดลง เท่ากับคุณมีโอกาสที่คุณภาพชีวิตของคุณเนี่ยมันก็จะ drop ลงด้วย การทำอะไรทีละอย่างเลือกแค่อย่างเดียวนะครับกินข้าวก็กิน ทำงานก็ทำงาน คุณจดจ่ออยู่กับสิ่งเหล่านี้ได้นานขึ้นคุณจะรู้สึกว่า คุณอยู่กับปัจจุบันมากขึ้น และคุณจะค้นพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีบางสิ่งบางอย่างที่สวยงามแฝงอยู่ในกิจวัตรประจำวันของคุณ คุณเคยนั่งกินข้าวแล้วพิจารณาไหมครับว่าไอ้ข้าวที่คุณกินเนี่ยรสชาติมันเป็นยังไงบ้างหรือคุณแค่เคี้ยวแล้วตาคุณก็ดูแล้วคุณก็กลืนไป หรือบางครั้งเนี่ยคุณนั่งรอ บี ที เอส ยืนรอ บี ที เอส อยู่ คุณเคยมองไปรอบๆไหมว่าคนแต่ละคนที่อยู่บริเวณนั้นเป็นยังไงกันบ้าง สิ่งที่ผมจำได้เลยตอนผมขึ้น บี ที เอส ผมเห็นทุกคนเนี่ย หน้าก้มอยู่ที่จอ ไม่เคยมีใครมองสิ่งรอบตัวว่ามันสวยงามขนาดไหน ชีวิตเราจะ สัมผัส จริงๆอ่ะด้วยตามันน่าจะสวยกว่าผ่านที่จอ ผมมองอย่างนั้นนะครับ และสิ่งที่ผมเกิดขึ้นเลยนะครับจากสิ่งที่ผมพยายามจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ผมทำขึ้น หนึ่งเลยผมทำงานได้ดีขึ้นผมโฟกัสกับสิ่งรอบตัวได้ดีขึ้น และรู้สึกอดทนรอกับอะไรได้นานขึ้นใจเย็นขึ้นและเมื่อผมรู้สึกว่าผมอดทนรออะไรได้นานขึ้นใช่ไหมครับไอ้เรื่องการออกกำลังกายการมีวินัยในชีวิตเนี่ยมันจะถูกดึงออกมาใช้ได้ดีขึ้นเพราะผมสามารถควบคุมตรงนี้ได้ผมรู้สึกควบคุมชีวิตตัวเองได้สุดท้ายเนี่ยผมก็รู้สึกว่าผมมีความสุขในชีวิตเพราะผมรู้สึกว่าผมเป็นเจ้านายควบคุมชีวิตตัวเองได้ พอเรารู้สึกควบคุมได้เราก็เท่ากับว่าเรามีอิสรภาพในชีวิตใช่ไหมครับ พอคุณทำอะไรแบบ multitask เนี่ย คุณจะสังเกตได้เลยว่า คุณจะทำอะไรออกมาไม่ค่อยมีประสิทธิภาพ ผลลัพธ์มันเนี่ยออกมาไม่ค่อยดี เพราะฉะนั้นถ้าคุณจดจ่อกับอะไรได้นานเนี่ยคุณภาพของสิ่งที่คุณทำมันจะออกมาดีเสมอครับ และสิ่งหนึ่งเลยที่ ทำให้เราติดโทรศัพท์กันแบบงอมแงมนั่นคือสารโดปามีนครับผมจากในหนังสือเรื่องพีระมิดสามสุขนะครับเขาจะอธิบายโดปามีนเนี่ยออกมาเป็นทั้งหมดสองแบบ ก็คือโดปามีนราคาถูกแล้วก็โดปามีนราคาแพง โดปามีนเนี่ย คือสารเคมีในสมองเราที่ผลิตออกมาจาก สมองและลำไส้เรานะครับผม มันจะถูกผลิตมาก็ต่อเมื่อเรารู้สึกว่ามันพึงพอใจเรารู้สึกพึงพอใจสมองเราแยกแยะไม่ออกเลยนะว่าอันเนี้ยราคาถูกหรือราคาแพงมันรับรู้ได้แค่ว่า อันเนี้ยมันทำให้เราพึงพอใจ ทีเนี้ยที่ผมแยกออกมาจากตามหนังสือว่าราคาถูกและราคาแพง ไอ้ความพึงพอใจราคาถูกความพึงพอใจราคาแพงเนี่ยมันคืออะไร มันคืออย่างนี้ครับ ราคาถูกหมายถึงว่าคุณสามารถทำเดี๋ยวนั้นและคุณได้รับเดี๋ยวนั้นเลยอย่างเช่นอะไรคุณรู้สึกเบื่อคุณหยิบโทรศัพท์มือถือมาเล่นดูคลิปแก้เบื่อคุณถ่ายโซเชียลมีเดียดูฟีดดูอะไรคุณรู้สึกหายเบื่อเมื่อคุณทำปุ๊บคุณได้รับความพึงพอใจเลย สิ่งเหล่านี้คุณมองว่ามันก็ไม่เห็นมีอะไรเลยฉันก็ทำเป็นกิจวัตรประจำวันของฉันแล้ว แต่ถ้าคุณทำไปนานๆคุณจะเสพติด การที่ทำอะไรแล้วต้องได้ผลลัพธ์เดี๋ยวนั้นเลยคุณจะอดทนรออะไรไม่ได้นานเลยครับ แต่กลับกัน การที่เราสร้างโดปามีนราคาแพงอย่างเช่นอะไรครับคุณทำเนี่ยคุณจะไม่เห็นผลลัพธ์เลย คุณต้องลงมือทำก่อนสักพักหนึ่ง และต้องใช้เวลาและคุณถึงจะได้รับโดปามีนอย่างเช่นอะไรครับคุณต้องเหนื่อยก่อนการออกกำลังกายเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่การสร้างโดปามีนราคาแพงที่ดีที่สุดเลย คุณต้องลงมือทำแต่ยังไม่ได้รับเดี๋ยวนั้นคุณต้องทำไปสักพักหนึ่งจนกว่ามันจะเสร็จ คุณถึงจะได้รับโดปามีนราคาแพง คุณถึงจะรู้สึกว่าโอ้ยวันนี้วิ่งเสร็จแล้วโคตรดีเลยฟินมากคุณรู้สึก ภูมิใจในตัวเองที่ทำได้ สิ่งเหล่านี้เป็นโดปามีนราคาแพง และมันราคาแพงยังไง คุณไม่ได้รับแต่ความพึงพอใจนะครับ ชีวิตคุณมันยังดีขึ้นและก้าวไปข้างหน้า ทำไม ทำไมต้องมีโดปามีนราคาถูกและโดปามีนราคาแพง ผมแยกออกมาเป็นอย่างนี้เลยครับ โดปามีนราคาถูก คุณทำ คุณได้รับความสุข คุณได้รับความพึงพอใจ แต่ชีวิตคุณจะไม่ก้าวไปข้างหน้า ชีวิตคุณจะถอยหลัง แต่ถ้าคุณทำโดปามีนราคาแพง คุณจะเหนื่อยก่อน คุณต้องพยายามก่อน และคุณถึงได้รับความพึงพอใจ แถมชีวิตคุณยังดีขึ้นกว่าเดิม ในที่เนี้ยผมไม่ได้บอกให้คุณเลิกเล่นโทรศัพท์นะครับ ไม่ต้องเลิกครับ มันเป็นส่วนหนึ่งของเราไปแล้ว เป็นเรื่องปกติ ทุกวันนี้ผมก็เล่นครับ แต่ผมจะใช้วิธีจัดสมดุลให้มันเหมาะสมครับ ก็คือให้โดปามีนราคาแพงเนี่ยเยอะกว่าโดปามีนราคาถูก ผมจะลองยกตัวอย่างของผมที่ผมทำในแต่ละวันให้นะครับ ตื่นมาเนี่ยผมจะนั่งสมาธิก่อน การนั่งสมาธิมันสร้างโดปามีนราคาแพงยังไง มันสร้างอย่างนี้ครับ สำหรับตัวผมที่ผมสัมผัสได้และผมรู้สึกได้นะครับ ตอนนั่งเนี่ยมันจะรู้สึกว่าอึดอัดมาก มันรู้สึกมีความคิดผุดขึ้นมาว่า พอเถอะลุกขึ้นไปทำอย่างอื่นดีกว่า นั่งทำไมเสียเวลาไร้สาระ ผุดขึ้นมาเต็มไปหมดเลยครับ แต่ก็ฝืนนั่งอยู่ตรงนั้น เมื่อเราฝืนได้ในเวลาที่เรากำหนดว่าจะนั่ง ห้า นาที สิบ นาที คุณจะรู้สึกได้เลยครับว่า คุณรู้สึกสงบและอยู่กับตัวเอง แบบในเวอร์ชั่นที่คุณไม่เคยได้อยู่มาก่อน คุณจะได้เห็นความคิดของตัวเองผุดมาอะไรบ้าง และมันชัดมากครับ สิ่งที่ผมเจอก็คือความคิดเนี่ยมันจะชัดขึ้นมามาก และผมจะรู้ว่าอันเนี้ยคือความคิดที่มันเกิดขึ้นกับเรา แต่มันก็แค่ความคิดครับ แต่คนที่ควบคุมมันได้ก็คือตัวเราเอง บอกให้เรานั่งอยู่อย่างนั้น เมื่อทำเสร็จแล้วเนี่ยผมจะรู้สึกได้เลยว่าผมสามารถควบคุมชีวิตตัวเองได้มากขึ้น และหลังจากนั้นผมรู้สึกภูมิใจเล็กๆในวันนั้น และมันสร้างโดปามีนราคาแพงกับผม สุดท้ายเนี่ยมันทำให้ชีวิตผมก้าวหน้ายังไง มันทำให้ผมรู้สึกว่าผมสามารถนำสิ่งเหล่านี้ไปจัดการอารมณ์ ไปจัดการชีวิตตัวเองได้ เวลาปฏิสัมพันธ์กับคนอื่น เวลาเราโกรธเราก็สามารถแยกแยะได้ใช่ไหมครับว่าอันเนี้ยเราเริ่มรู้สึกว่าเราโกรธนี่มันเป็นความคิด เราก็ไม่ต้องรีบตอบสนอง และการปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นก็จะดีขึ้น การอ่านหนังสือก็เป็นหนึ่งในกิจวัตรที่ผมทำนะครับ ผมบอกเลยว่ามันไม่จำเป็นจะต้องอ่านเป็นชั่วโมง อ่านเป็นสองชั่วโมง แค่อ่านวันละห้านาที สิบนาที คุณก็ทำให้ชีวิตคุณเนี่ยไปในแนวทางที่ดีขึ้น เพราะความรู้ใหม่ๆ สิ่งที่คุณไม่เคยรู้ มันสร้างความเป็นไปได้ใหม่ในชีวิตคุณจริงๆครับ ลองให้เวลาเขาสักห้านาที ตอนอ่านเนี่ยผมบอกเลยมันไม่สนุกเลย มันน่าเบื่อ คุณอยากจะไปเล่นโทรศัพท์ คุณอยากจะทำอย่างอื่น แต่สุดท้ายเนี่ยถ้าคุณลองอ่านได้สักพักหนึ่งแค่ห้านาที พอคุณอ่านเสร็จคุณรู้สึกว่า เออ วันนี้เราได้รู้บางเรื่องที่เราไม่เคยรู้ เราได้ทำอะไรดีๆเพื่อตัวเองบ้าง และคุณรู้ว่า เออ สิ่งเหล่านี้คุณสามารถเอาไปปรับใช้อะไรกับชีวิตคุณได้บ้าง แค่นี้คุณก็จะรู้สึกว่า ชีวิตคุณ มี พัฒนาการหรือการก้าวไปข้างหน้ามากขึ้น เนี่ยแหละครับคือสิ่งสำคัญที่สุดในการสร้างโดปามีนราคาแพง คือมันทำให้เราพึงพอใจและก้าวไปข้างหน้าได้ดีขึ้น และเองอีกส่วนหนึ่งที่ผมทำ และให้ กิจเป็นกิจวัตรหลักๆของผมเลยก็คือการออกกำลังกายครับผม การออกกำลังกายเนี่ยมันเป็นสัญญาณอย่างหนึ่งที่บอกว่ารักตัวเอง และการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเนี่ย มันคือ การใช้วินัยในชีวิตเข้ามาทำนะครับ การมีวินัยเนี่ยมันคือสิ่งที่บอก กับตัวเราว่าเรารักตัวเองมากที่สุดแล้วนะครับ เพราะไม่มีอะไรรักตัวเองมากกว่าการใช้ความมีวินัยแล้ว การออกกำลังกายเนี่ยมันสร้างทั้งสุขภาพที่ดี รูปร่างที่ดี และก็เคมีในสมองที่ดีอีกหลายตัวนะครับ และมันยังสร้างความพึงพอใจในระยะยาวให้กับตัวคุณด้วย คุณจะรู้สึกภูมิใจในตัวเอง คุณจะรู้สึกมั่นใจ เวลาคุณทำอะไรเนี่ย คุณจะรู้สึกว่า คุณสามารถควบคุมสิ่งต่างๆได้มากขึ้น จากเพียงแค่คุณออกกำลังกาย และอีกส่วนหนึ่งสำคัญมากครับผม อาหารเนี่ย แบ่งได้ชัดเลย ถ้าอาหารที่คุณกินแล้วคุณรู้สึกว่ามันอร่อย คุณแฮปปี้มีความสุข คุณกินประจำเนี่ย ส่วนใหญ่อาหารพวกนั้นจะทำลายสุขภาพของคุณ ถามว่ากินได้ไหม มันกินได้ครับ แต่ต้อง manage ให้ดี ไม่ใช่กินทุกวัน บางทีเนี่ยคุณกินอาหารที่ไขมันสูง กล้วยทอด ของทอด ของมัน ขนมพวกนี้ คุณกินเป็นกิจวัตรทุกวัน วันนี้มันอาจจะไม่เห็นอะไร แต่ในระยะยาว มันอาจจะส่งผลต่อผลเลือดของคุณ หรือคุณอาจจะรู้สึกว่า อ้วนขึ้น มีสุขภาพที่แย่ลง เพราะฉะนั้นนะครับ อาหารเนี่ยมันให้ความสุขระยะสั้นเนี่ย คุณรู้เอาไว้เลยว่ามัน ทำให้สุขภาพของคุณค่อยๆถดถอยลง แต่กับการอาหารที่ดี คุณกินเข้าไป คุณอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ หรือคุณจะรู้สึกว่ามันไม่ได้ฟินมากเหมือนกินอาหารที่มันไม่ดีต่อสุขภาพนะครับ แต่ในระยะยาวคุณจะรู้สึกว่า เออ ดีจัง วันนี้ได้กินอาหารที่ดีนะ แล้วคุณก็รู้สึกว่าอาหารเหล่านี้มันสร้างสุขภาพที่ดีให้กับคุณในอนาคต แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าคุณสบายใจกับการทำสิ่งเหล่านี้ มันยากตอนแรกครับ ต้องใช้วินัยเข้ามาจับแค่นั้นเอง และในส่วนที่สามนะครับ มันทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยมีคุณภาพที่ดีขึ้นจากการลดโซเชียลมีเดีย ยังไงบ้าง คุณเคยไหมครับ คุณเปิดไถดูฟีดเนี่ย คุณก็จะเห็นว่า เฮ้ย ช่วงเนี้ยเขาฮิต ของเล่นใหม่ เขาฮิตไอเนี้ยเป็นแฟชั่นใหม่ เพื่อนของคุณมีสิ่งเหล่านี้ ช่วงเวลานี้ timing นี้เขาไปเที่ยวที่นี่กัน เขาไปเที่ยวที่นั่นกัน คุณก็รู้สึกว่าคุณกระตุ้นอยากถูกไป เอ้ย ของอันเนี้ยมันต้องมีที่เนี้ยเราต้องไป สิ่งเหล่านี้เราต้องไปกินนะ เพราะว่ามันถูกกระตุ้นด้วยโซเชียลมีเดียและคนอื่นเขาก็ทำกัน มันเป็นเรื่องปกติเลยครับ เวลาคุณเห็นสิ่งกระตุ้นเหล่านี้ว่าใครเขาก็ทำกัน ใครเขาก็ไปเที่ยวกัน คุณก็รู้สึกว่าคุณอยากจะทำบ้าง คุณอยากจะกินบ้าง คุณอยากจะไปบ้าง แต่การถูกกระตุ้นเหล่านี้บางครั้งอ่ะมันไม่ได้มาจากจิตใต้สำนึกของคุณเองว่าคุณอยากจะไปจริงๆ คุณอยากจะทำจริงๆ แต่คุณแค่เห็นคนอื่นมีชีวิตที่ดี และคุณอยากจะมีบ้าง ถ้าคุณลดลงเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับตัวผมเลย คือผมมี เงินเก็บมากขึ้น มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น แล้วก็รู้สึกมั่นคงในชีวิตมากขึ้น เพราะว่าไม่ได้ใช้เงินกับสิ่งที่มันฟุ่มเฟือยเหล่านี้เลย ไม่ต้องไปเที่ยวในที่ที่เขารู้สึกว่า เฮ้ย ช่วงนี้เขาฮิตไปกันนะ เราอยากไปเมื่อเราอยากจะไปจริงๆด้วยตัวเราเอง ไม่ใช่เพราะว่า เอ้ย ช่วงเวลาเนี้ยใครเขาก็ไปกัน ซื้อของซื้อเสื้อผ้าก็ซื้อในแบบที่เรารู้สึกว่าเรา เออ จำเป็นต้องใช้นะ ไม่ได้ซื้อเพราะว่าใครเขาก็ใส่กัน ซื้อรองเท้าใหม่ ผมเป็นคนที่ใช้รองเท้าใช้จนขาดแล้วค่อยซื้อใหม่ ไม่เคยซื้อเลยเพราะว่า เอ้ย ช่วงเนี้ยอันนี้เขาฮิตนะ ใครเขาก็ใส่กัน โซเชียลมีเดียมันกระตุ้นให้เกิดความอยากความรู้สึกแบบนั้น แต่ เมื่อเราลดลงนะครับ การกระตุ้นเหล่านี้มันจะน้อยลง และสิ่งที่ผมได้เจอกับตัวเองเนี่ย มันสัมผัสได้เลยครับว่าผมมีเงินเก็บมากขึ้นจากการเล่นโซเชียลมีเดียน้อยลง และมาในส่วนที่สี่นะครับ โซเชียลมีเดีย มันคือโลกเสมือน มันไม่ใช่โลกของความเป็นจริง คุณเคยสังเกตไหม เวลาคุณเปิดเข้าไป คุณก็จะเห็นแต่ด้านดีๆของคนอื่น เห็นคนที่โชว์หุ่นดีๆ คุณก็รู้สึกว่า คุณอยากได้แบบนั้น บางครั้งเนี่ย คุณเปิดเข้าไป คุณเห็นคนโชว์บ้าน โชว์รถ โชว์เงิน หรือการไปเที่ยวที่ดีๆ หรือการกินที่ดี แต่คุณรู้ไหมครับว่าบางทีมันอาจจะมีเบื้องหลังบางอย่างที่คุณอาจจะไม่รู้ บางคนโพสต์บ้านโชว์ มีบ้านใหม่ซื้อบ้านใหม่ แต่คุณรู้ไหมว่าเบื้องหลังอ่ะ เขาต้องจ่ายหนี้นั้นเนี่ยอีก สี่สิบ ปีหรือเปล่าคุณก็ไม่รู้ บางคนโชว์รถหรูๆเลย คุณรู้หรือเปล่า เขาต้องจ่ายหนี้นั้นอีก ห้า ปีถึง หก ปี หรือบางครั้งเนี่ย บางคนไปเที่ยวต่างประเทศหรูเลย ใช้ชีวิตโคตรดูแพงดูแกรมมาก แต่สุดท้ายเนี่ย ก็ใช้บัตรเครดิตรูด คุณไม่มีทางรู้เรื่องเหล่านั้นเลยครับ เพราะว่าโซเชียลมีเดียเนี่ยมันเหมือนสวนหน้าบ้านของคนอื่นเขา เขาจะโชว์แต่ด้านดีๆ หรือบางครั้งเนี่ยมันเป็นบิลบอร์ดที่เขาเอาเรื่องดีๆมาแปะเอาไว้ แต่คุณไม่รู้เลยว่าหลังบ้านมันมียังไงบ้าง การเงินเขาเป็นยังไง สุขภาพเขาเป็นยังไง ความสัมพันธ์รอบตัวเขาเป็นยังไง คุณไม่มีทางรู้เลย สิ่งเหล่านี้การที่คุณรู้เรื่องคนอื่นมากจนเกินไป มันไม่ได้ทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น และมีสิ่งหนึ่งเนี่ย ผมรู้สึกว่าอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เวลาคุณสนใจในโลกเสมือนเนี่ย แต่ในโลกของความเป็นจริงอ่ะ คุณอาจจะไม่ได้ให้เวลาตรงนั้นมากพอ คุณรู้เรื่องคนอื่นดีมากๆ คนนู้นไปเที่ยวที่นี่ คนนั้นไปใช้ชีวิตแบบนี้ ดาราคนนั้นเลิกกับคนนี้ เลิกกับคนนั้น ความสัมพันธ์ของคนนี้เป็นยังไงบ้าง คุณรู้ทุกซอกทุกมุมดีหมดเลย แต่ผมถามกลับตัวคุณเอง รู้จักตัวคุณเองดีแค่ไหน ณ วันนี้ ถ้าผมถามว่าความสำเร็จของคุณเนี่ยคืออะไรในชีวิตเนี่ย ความที่คุณอยากจะบอกว่าสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตคุณและคุณประสบความสำเร็จคืออะไร ค่านิยมในการใช้ชีวิตของคุณเนี่ยคืออะไร บางครั้งเนี่ยถ้าคุณตอบสิ่งเหล่านี้ยังไม่ได้บางครั้งนะ มันอาจจะทำให้เป็นสัญญาณบอกกับตัวเองว่าคุณใช้เวลากับคนอื่นมากจนเกินไป แต่ไม่มีเวลากลับมาทบทวนตัวเอง เพราะฉะนั้นเลิกอยู่ในโลกเสมือนและกลับมาอยู่กับตัวเอง ใช้เวลาทบทวนตัวเอง อะไรคือความเก่งของฉัน อะไรคือความถนัดของฉัน ฉันเป็นคนแบบไหน ค่านิยมในการใช้ชีวิตของฉันคืออะไร สิ่งที่ฉันทำและฉันรู้สึกภูมิใจมากที่สุดในชีวิตคืออะไร ถ้าคุณตอบเรื่องเหล่านี้ยังไม่ได้ ลองให้เวลาสนใจเรื่องคนอื่น กลับมาสนใจเรื่องตัวเองบ้าง น่าจะดีนะครับ มาในส่วนสุดท้ายนะครับ ข้อที่ห้า เรากำลังพึ่งพาการยอมรับจากคนอื่น มากจนเกินไป ผมเนี่ยเมื่อก่อนเมื่อสองปีที่แล้วผมเป็นเลยนะครับ เวลาโพสต์รูปอะไรลงไปใน Instagram หรือ Facebook ผมก็จะมานั่งดูว่ามีใครกดไลค์ให้ผมบ้าง มีใครกดคอมเมนต์ให้ผมบ้าง หรือเวลาโพสต์ Story ก็จะเข้าไปดูว่ามีใครมาดูบ้าง ผมทำเวเวลาที่ผมสังเกตดูว่าเวลาผมทำสิ่งเหล่านี้ ผมหมดเวลาไปสิ่งเหล่านี้ สองถึงสาม ชั่วโมง โพสต์รูปเดียวแต่มานั่งดูแล้วดูอีกว่าใครมากดไลค์ ช่วงที่ได้ไลค์เยอะๆก็รู้สึกโอเคดี แต่เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกเราได้ไลค์น้อย เรารู้สึกว่า เฮ้ย เรารู้สึก แย่กับตัวเอง เอ้ย ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เรารู้สึกนอยว่าทำไม เออ เคยโพสต์แล้วทำไมเคยได้ไลค์เท่านี้ แต่ทำไมไม่เหลือเท่านี้ เพราะจริงๆเราเป็นการยึดติดและเราเอาตัวเองเนี่ย พึ่งพาการยอมรับจากคนอื่น แต่ คุณรู้ไหมครับ การพึ่งพาการยอมรับจากคนอื่นเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องผิดครับ มันอยู่ในยีนส์ของเรา เพราะว่าในยุคที่เป็นโฮโมเซเปียนเนี่ย บรรพบุรุษของเรานะครับ ถ้าคุณไม่ถูกยอมรับจากในเผ่า คุณจะถูกขับออกไป และการที่ไม่ได้อยู่ในเผ่าเนี่ย เท่ากับคุณต้องใช้ชีวิตเองในทุ่งหญ้าสวาน่า มันเท่ากับคุณต้องตาย คุณถึงโหยหาการยอมรับ จากกลุ่มจากคนอื่น มันเป็นเรื่องปกติ แต่เรื่องพวกนี้ให้คุณรู้เอาไว้ว่าทุกวันนี้คุณอยู่ในโลกที่มันปลอดภัย ไม่ได้มีเสือ ไม่ได้มี ไดโนเสาร์ ไม่มีช้างแมมมอธอะไรที่มันจะมาทำร้ายคุณ คุณแค่เอาตัวเองไปยึดติด กับการยอมรับของคนอื่น แค่นั้นเอง ทุกวันนี้ถ้าไม่มีใครกดไลค์คุณ มันก็ไม่ตาย เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าคุณยังต้องพึ่งพาการยอมรับของคนอื่นจากสิ่งเหล่านี้ มันจะทำให้คุณรู้สึกด้อยค่าตัวเองลงเรื่อยๆ คุณค่าของคุณจะค่อยๆ drop ลง เพราะคุณเอาคุณค่าของตัวเองเนี่ยไปผูกติดอยู่กับการยอมรับจากคนอื่น คุณจะรู้สึกว่าคุณขาด ความมั่นใจ และสุดท้ายเนี่ยมันสามารถสร้าง โลกหนึ่งที่ยอดฮิตในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ก็คือโรคซึมเศร้าครับผม คนส่วนใหญ่เป็นโรคซึมเศร้าเพราะการใช้โซเชียลมีเดียและยึดติดกับการเป็นที่ยอมรับของคนอื่น ทีเนี้ย คุณเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าถ้าเราลดแล้วชีวิตเราจะดีขึ้นยังไงบ้าง ผมสรุปให้นะครับ อันดับแรกเนี่ยคุณต้องใช้อย่างมีสติ คุณต้องรู้ก่อนว่าอ่ะเวลานี้คุณจะเล่น และอย่าทำอะไรเป็นแบบ multitask ทำทีละอย่าง เดินก็เดิน กินก็กิน จะเล่นก็เล่นอย่างมีสติ อย่างที่สอง คือโฟกัสที่ ความพึงพอใจ ราคาแพงหรือโดพามีนราคาแพงนะครับ ให้มากกว่าโดพามีนราคาถูก อย่างเช่นโฟกัสที่การออกกำลังกาย อ่านหนังสือ และการดูคลิปเพื่อบันเทิงเนี่ย ถามว่าดูได้ไหม มันดูได้อยู่แล้วครับ แต่ทำให้น้อยลง น้อยลง อยู่กับตัวเองให้มากขึ้น ข้อที่สาม การ โฟกัสในโซเชียลมีเดียเนี่ย มันทำให้คุณภาพชีวิตของเราค่อยๆลดลง เพราะเราจะต้องซื้อของตามคนอื่น ใช้ชีวิตตามคนอื่น โฟกัสอยู่กับตัวเอง คุณจะสามารถเก็บเงินได้มากขึ้น อยู่กับตัวเอง พึงพอใจในสิ่งที่มีได้มากขึ้น ข้อที่สี่นะครับ อยู่กับโลกความเป็นจริงให้มากกว่าอยู่ในโลกเสมือน โซเชียลมีเดียเป็นเหมือนแบบจำลองที่ทุกคนโชว์แต่ด้านดีนะครับ ด้านหลังเราไม่รู้เลยว่าชีวิตเขาเป็นยังไง อย่าไปโฟกัส ให้โฟกัสกับตัวเอง ให้มาก รู้ว่าตัวเองมีความต้องการอะไร อยากประสบความสำเร็จในเรื่องอะไร ค่านิยมในการใช้ชีวิตคืออะไร และเรื่องของคนอื่นดูได้ครับ แต่ไม่ต้องเก็บมาคิด อะไรที่มันดีก็ชื่นชม อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยผ่าน ดีในที่นี้ของผมหมายถึงดีกับชีวิตคุณนะครับ ถ้าดูแล้วมันรู้สึกว่ามันไม่ได้ทำให้ชีวิตคุณดูดีขึ้นเลย ก็ไม่ต้องไปสนใจ ส่วนที่ห้า เราไม่จำเป็นจะต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบ หรือเป็นที่ยอมรับจากคนอื่นมากขนาดนั้น เราอยู่กับตัวเองพึงพอใจในสิ่งที่เรามี เราดูว่าปีที่แล้วกับปีนี้เราดีขึ้นและเติบโตยังไงบ้าง เพราะว่าถ้าคุณเนี่ยโฟกัสอยู่กับแค่โลกภายนอก โลกเสมือนชีวิตของคนอื่น คุณจะรู้สึกเลยว่าชีวิตของคุณน่ะมันไม่ได้ก้าวหน้าไปข้างหน้ามานานแล้ว แต่ถ้าคุณหยุดตรงนั้นน่ะแล้วมาโฟกัสกับตัวเอง คุณจะเห็นเลยครับว่าชีวิตคุณดีขึ้นแบบก้าวกระโดด สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณไม่ได้ก้าวหน้าไปข้างหน้ามานานมากแล้ว ลองวางมือถือและโฟกัสกับชีวิตจริงๆของคุณให้มากขึ้น ทำในสิ่งที่ยากและท้าทาย สร้างโดพามีนราคาแพงๆ และโฟกัสในโดพามีนราคาถูกให้น้อยลงหน่อย และคุณจะพบเลยครับว่าชีวิตคุณดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนครับ วันนี้ Better Daily ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทีมงานที่คอยตัดคลิปให้ ตัดต่อให้ แล้วก็ทำหน้าปกสวยๆให้ผมนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่มารับฟังจนจบในคลิปนี้ ผมหวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ เพราะมันเป็นประโยชน์กับผมมาก สิ่งที่ผมทำเนี่ย มันเปลี่ยนแปลงชีวิตผมจริงๆ และอยากให้ทุกคนได้รับสิ่งเหล่านี้ไป หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย อันนี้คือตัวเหี้ยครับ เพื่อนๆเห็นตัวเชี่ยไหมครับ <laughs> อันนี้คือสิ่งที่ผมชอบอยู่กับธรรมชาติมากก็คือมันจะได้เห็นอะไรแบบนี้เป็นเรื่องธรรมดาครับผม ถ้าคุณจดจ่ออยู่กับโทรศัพท์เนี่ย คุณไม่มีโอกาสได้เห็นตัวเชี่ยแบบนี้ครับผม <laughs>